ก็กลายเป็นประเด็นดราม่าที่โลกโซเชียลพูดถึงกันหนักมากเลยล่ะค่ะตอนนี้ หลังจากหวานใจคนใหม่ของ พีเค มีเรียมฮัตเซลกาดได้วางบอมโพสต์แฉสตอรี่รัวๆถึงบัญชีการเงินบริษัทของ พีเค และเรื่องนี้ก็โยงพาดพิงไปถึงโยเกิร์ตณัฐชา อดีตภรรยาสุดสวยของ พีเค ค่ะ โดยเมื่อเกิดประเด็นดราม่าต่างๆมากมาย สื่อสำนักข่าวอย่างช่องไทยรัฐก็ได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์ พีเค ปิยวัฒน์ ถึงประเด็นต่างๆมากมายที่เป็นที่พูดถึงอยู่รอบๆตัวของ พีเค ค่ะ หลังจากปล่อยทีเซอร์บทสัมภาษณ์อันที่1มาแล้ว เมื่อวานซืนนี้ที่ พีเค มีพูดว่ามีเรียมคือความอบอุ่น คราวนี้ทางไทยรัฐก็ปล่อยทีเซอร์บทสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนเป็นอันที่2ค่ะ ที่พูดเลยล่ะค่ะว่า พีเค แรงมาก โดยบางช่วงบางตอนของรายการ พีเค ก็ได้พูดถึงชีวิตการแต่งงาน และยอมรับว่าตัวเองเป็นผู้ชายที่กลัวการแต่งงาน บอกเสมอว่าไม่อยากแต่งงาน และณวันนี้ความคิดนั้นก็ยังไม่เปลี่ยน ครั้งที่แล้วแต่งงานเพราะถูกคนรอบข้างบอกว่ามันต้องแต่ง เราก็เลยบอกว่าถ้าจะแต่งก็แต่ง
เป็นผู้ชายที่กลัวการแต่งงานไหมครับ
กลัว บอกเสมอว่าไม่อยากแต่งงาน
ณวันนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนไป
ใช่ ครั้งที่แล้วที่แต่งงานเพราะถูกคนรอบข้างเขาบอกว่ามันต้องแต่งมันต้องแต่งมันต้องแต่งเราก็เลยอ่ะถ้ามันต้องแต่งมันก็ต้องแต่ง
ค่ะ
ส่วนประเด็นที่ไม่มีเงินแล้ว พีเค ยอมรับตรงๆว่าสำหรับส่วนตัวตอนนี้ไม่มี และเมื่อถามไปถึงเคยมีสักครั้งไหมที่เรารู้สึกผิด ความหมายว่าผิดเต็มระบบ 100% หรือความรักนี้ต่างคนต่างผิด เรื่องนี้ พีเค รีบส่ายหัวและบอกว่าไม่โทษใคร เรียกได้ว่าถ้าสาวโยเกิร์ตณัฐชาได้มาฟังบทสัมภาษณ์ก็คงจะรู้สึกไม่โอเคบ้างเลยค่ะ เพราะทีเซอร์บทสัมภาษณ์อันที่1ก็บอกว่ามีเรียมคือความอบอุ่น แต่พอมาทีเซอร์อันที่2ชัดเจนเลยค่ะว่าอยากให้คำพูดนี้ส่งพาดพิงไปถึงใครชัดเจน นี่แหละค่ะที่เรียกว่าแรกรักน้ำต้มผักก็หวาน รักจืดจางน้ำตาลยังว่าขม ตอนหย่ากันสัญญาอะไรซะดิบดี ตอนนี้ก็จับไม่ได้แล้ว จากคู่รักกลายเป็นคู่กรณีแล้วจริงๆ